ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็เดินทางจากตัวอำเภอเมืองมาที่ตำบลอ่าวนางที่นี่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับในฐานะที่มีชายหาดที่สวยครับได้รับการยกย่องด้วยนะครับว่าเป็นชายหาดที่ยังคงรักษาความงามตามธรรมชาติไม่มีเตียงผ้าใบและอาคารตึกต่างๆนะครับก็สร้างสูงไม่เกินหกชั้นนี่แหละครับเป็นเสน่ห์ของจังหวัดกระบี่และที่สำคัญนะครับหาดนวรัตน์ธาราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหาดที่มีความสวยที่สุดจนกระทั่งหลายๆคนเดินทางมาที่นี่ก็หลงไหลนะครับในความงามของธรรมชาติที่เมืองไทยและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่น่าสนใจที่สุดนะครับเดี๋ยวผมขอเดินช้อปปิ้งก่อนนะครับ เดินเล่นซะเพลินเลยนะครับเนี่ยแหมแต่พอดูเวลาแล้วตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังสถานที่ออมบุญอีกแห่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าที่นี่มีความสำคัญมากๆต่อชาวมุสลิมที่อ่าวนางแห่งนี้ครับ ชุมชนชาวมุสลิมที่จังหวัดกระบี่สันนิษฐานว่าอพยพมาจากประเทศอินโดนีเซียครับตอนเดินทางเข้ามาที่นี่ก็ได้มีการสร้างมัสยิดขึ้นมานะครับก็คือมัสยิดแห่งนี้ครับนี่คือมัสยิดบ้านคลองแห้งตอนแรกที่มีการสร้างมัสยิดนะครับก็เป็นรูปแบบศิลปะแบบสมัยก่อนแต่เนื่องจากว่าอายุของการสร้างร่วมร้อยกว่าปีครับก็ได้มีการทรุดโทรมตามกาลเวลาก็เลยมีการสร้างมัสยิดหลังใหม่ก็คือหลังนี้ครับด้วยรูปแบบศิลปะแบบตะวันออกกลางครับแต่โดมสีทองนั้นเป็นศิลปะจากสิงคโปร์มัสยิดแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์กลางนะครับของชาวมุสลิมที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่และชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ที่นี่และผมโชคดีนะครับเดินทางมาที่จังหวัดกระบี่ตรงกับวันศุกร์พอดีซึ่งเป็นวันละหมาดใหญ่ของชาวมุสลิมนะครับก็ได้ได้เห็นชาวมุสลิมร่วมแรงร่วมใจกันประกอบพิธีละหมาดกันที่นี่แหละครับ และนี่แหละครับคือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในทุกๆวันศุกร์ของที่นี่ครับชาวมุสลิมทุกๆวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหนุ่มเล็กหรือว่าหนุ่มใหญ่ก็จะพร้อมใจกันมาประกอบพิธีทางศาสนาด้วยพลังศรัทธาแบบที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับและที่นี่ก็นับว่าเป็นสถานที่ออมบุญของนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมที่เดินทางเข้ามาชมความงามของอ่าวนางด้วยแหละครับ และไม่ไกลกันนักนะครับคุณผู้ชมผมก็จะพาคุณเดินทางต่อไปยังอีกหนึ่งสถานที่ครับเขาบอกว่าที่นี่ก็คือวัดนักบุญอักเนสสถานที่ออมบุญของคริสตชนชาวกระบี่ครับ ที่อ่าวนางมีคริสตจักรของคริสตชนนะครับที่นี่คือวัดนักบุญอักเนสหรือชาวบ้านทั่วไปจะเรียกว่าโบสถ์นักบุญอักเนสนะครับจริงๆแล้วคริสตชนที่เดินทางเข้ามาอยู่ที่กระบี่เดินทางเข้ามาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดหรือประมาณพศสองพันห้าร้อยหนึ่งครับในสมัยก่อนเดินทางเข้ามาก็จะประกอบอาชีพทั้งแพทย์ทำงานโรงแรมร้านอาหารและทำมาค้าขายนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนพอถึงวันอาทิตย์นะฮะจะไปโบสถ์ทีต้องเดินทางไกลมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรอาจจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ไปตรังหรือไปภูเก็ตจนถึงสมัยของพระสังฆราชไมเคิลประพลชัยเจริญสังฆมณฑลสุราษฎร์ครับในปีสักพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับได้มีดำริในการสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาและสร้างจนแล้วเสร็จเมื่อปีคศสองพันหรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แหละครับ และวัดใหม่แห่งนี้จึงมีชื่อว่าวัดนบุญอักเนสกระบี่ครับอันเนื่องมาจากว่าเด็กทารกชุดแรกในจังหวัดกระบี่ที่ได้รับศีลล้างบาปใช้ศาสนานามว่านักบุญอักเนสและในขณะเดียวกันครับผู้ให้การสนับสนุนในการสร้างวัดแห่งนี้ก็มีนามว่านักบุญอักเนสเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการเทิดเกียรติแก่นักบุญอักเนสก็นำชื่อมาตั้งเป็นชื่อวัดขึ้นมาว่าวัดนักบุญอักเนสที่กระบี่ครับ โอ้พอเข้ามาภายในแล้วสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความบริสุทธิ์เหมือนชื่อของโบสถ์นั่นแหละครับและที่สำคัญนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโบสถ์แห่งนี้ภายในเองตกแต่งในรูปแบบคล้ายกับคริสตจักรทั่วไปแต่ว่ามีการแทรกรายละเอียดของศิลปะไทยเข้าไปด้วยนะครับตั้งแต่หลังคาโบสถ์มาถึงส่วนประกอบภายในเรียกว่านำศิลปะของไทยพื้นบ้านเข้ามาผสมผสานกับคริสตจักรได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวแล้วครับและที่สำคัญนะครับโบสถ์แห่งนี้ทุกๆวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้าครับก็จะมีทั้งคริสตชนที่เป็นชาวไทยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาร่วมพิธีมิสซาที่นี่ด้วยแหละครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมขอใช้เวลาที่นี่สักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาทำตามสัญญาที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการครับคุณผู้ชมครับ
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน